นี่ก็เป็นภาพ spy shot นะครับของ Mercedes-Benz E-Class Sedan ในเจเนอเรชันรุ่นต่อไปนะครับ ซึ่งก็ทำการทดสอบวิ่งที่สนาม nurburgring นะฮะ ซึ่งรูปลักษณ์ด้านหน้านะครับจะมีกระจังหน้าที่กว้างขึ้น มีไฟหน้าแถบ แอล อี ดี อยู่ด้านบน นอกจากนี้นะฮะยังมีไฟ แอล อี ดี แถบโค้งที่ส่วนล่าง โดยไฟหลักนะครับจะมีลักษณะโค้งมน และในส่วนของประตูรถทั้ง สี่ ประตูนะครับจะมีการทำมุมที่เพิ่มความน่าสนใจให้มากยิ่งขึ้น เพื่อให้เข้ากับด้านข้างของตัวรถ ส่วนมือจับประตูนะฮะก็จะมีความกลมกลืนกับตัวถังเหมือนในรุ่น S-Class ตัวล่าสุด และในส่วนของฝากระโปรงหน้ารถนะครับจะดูยาวขึ้นเป็นพิเศษนะฮะ ทั้งนี้ก็ทำให้เจ้า E-Class Sedan นะครับดูโฉบเฉี่ยว แล้วก็มีท้ายรถที่สั้นนะฮะ ซึ่งเจ้า S-Class ใหม่นี้นะครับ มันก็จะมีหน้ารถและฝากระโปรงที่ยาวขึ้นเป็นพิเศษนะฮะทำให้มันดูโฉบเฉี่ยวและดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนท้ายรถก็จะดูสั้นนะครับ ทั้งนี้ฝากระโปรงหน้ารถหรือหน้ารถที่ดูยาวนะ มันก็จะช่วยได้นะครับในการเกิดอุบัติเหตุเวลาชนด้านหน้านะฮะ ในส่วนของล้อในรูปนี้นะครับ มันก็จะมีสีเข้มแล้วก็มีลายเป็นก้าน ซึ่งก็จะทำให้มันเพิ่มความดุดันมากยิ่งขึ้น ในส่วนของเทคโนโลยีนะครับ อาจจะมีความคล้ายกับ S-Class นะฮะ และก็อาจจะมีหน้าจอขนาดใหญ่นะครับ ที่มีความคมละเอียดสูง และคุณสมบัติการช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ทันสมัยมากยิ่งขึ้น ซึ่งก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของแพ็กเกจนะครับ มาดูรายละเอียดในระบบส่งกำลังกันบ้างนะครับ ก็ยังไม่มีรายละเอียดที่ชัดเจนแน่นอนนะฮะ แต่ก็อาจจะเป็น Plug-in Hybrid เครื่องยนต์เบนซิน และดีเซลแบบ Turbocharged Hybrid แบบอ่อนก็เป็นได้นะครับ ก็อาจมีแนวโน้มที่เป็นไปได้นะฮะ และอีกหนึ่งตัวเลือกที่อาจจะเป็นไปได้นะครับ นั่นก็คือ เอ เอ็ม จี ใช้เทอร์โบสี่สูบแบบมีไฟฟ้าช่วย ก็ต้องรอติดตามข่าวสารกันต่อไปนะครับ ว่าระบบส่งกำลังจะเป็นแบบไหน สำหรับ E-Class ใหม่นี้นะครับ คาดว่าจะเปิดตัวช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสาม หรือปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะ ซึ่งก็คาดการณ์ว่าเราอาจจะได้เห็นภาพ spy shot แบบนี้อีกมากมายนะครับ ของการพัฒนารถนะฮะ ก่อนการเปิดตัวขายอย่างเป็นทางการนะครับ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ ติดตาม Subscribe กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ